สวัสดีค่ะฝ่ายประสานงานพอดีมีลูกค้าจองทัวร์เที่ยวอุดรธานีจำนวนหนึ่งร้อยคน เดือนเมษายนค่ะวันที่สิบสามถึงสิบห้า จำนวน สามวันสองคืนค่ะฝากฝ่ายประสานงานติดต่อทางโรงแรมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ออนไปรับหน่อย ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากบริษัทไทยทราเวลเซ็นเตอร์ค่ะ ทางเราจะขอนัดคุยรายละเอียด เรื่องห้องพักโรงแรมเซ็นทารานะคะ
ค่ะทางบริษัทสะดวกเป็นวันที่เท่าไหร่ดีคะ
วันพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวขอดูตารางแป๊บนึงนะคะ ค่ะเป็นเวลากี่โมงคะ
ช่วงเก้าโมงทางโรงแรมสะดวกไหมคะ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโรงแรมเซ็นทรายินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนัดคุยงานจากบริษัทไทยทราเวลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้จัดการ ทางบริษัทไทยทราเวลมาถึงแล้วค่ะ ค่ะให้ไปรอที่ห้องรับรองเลยไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมีเด็กพาไปห้องรับรองนะคะ ค่ะเชิญทางนั้นเลยค่ะ เชิญนั่งเลยนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันผู้จัดการชลธิชาผู้จัดการโรงแรมเซ็นทารานะคะและนี่คือเลขาของดิฉันค่ะ
ดิฉันเป็นผู้จัดการทางบริษัทไทยทราเวลเซ็นเตอร์นะคะส่วนนี้จะเป็นทีมงานของดิฉันค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าสนใจห้องแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อขอรายละเอียดเพิ่มเติม
ได้ค่ะ เตียงแฝดก็จะมีห้อง superior นะคะสามพัน หกสิบแปดบาทค่ะห้อง deluxe นะคะราคาสามพันสามร้อยสิบสามบาทส่วนเตียงเดี่ยวของเรานะคะก็จะมีห้อง premier ราคาสองพันแปดร้อยสิบสี่บาทค่ะและจะมีห้อง junior suite นะคะราคาสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาททั้งสี่แบบนี้รวมอาหารเช้าส่วนลดสปาฟรี Wi-Fi นะคะทางบริษัทสนใจห้องแบบไหนคะดูตัวอย่างได้นะ
อ่า ขอดูก่อนนะคะ
เอ่อสนใจเป็นห้องซูพีเรียหนึ่งร้อยคนค่ะประมาณห้าสิบห้องค่ะช่วงเดือนเมษาวันที่สิบสามถึงสิบห้าพอจะมีห้องว่างไหมคะสำหรับสามวันนี้
เดี๋ยวให้เลขาตรวจสอบให้นะคะ
ได้ค่ะ
พอดีว่าห้องซูพีเรียว่างแค่สามสามสิบห้องค่ะ ทางทัวร์สนใจเป็นห้องดีลักซ์เพิ่มไหมคะ ราคาเพิ่มแค่สองร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะต่อห้อง
สนใจค่ะทางโรงแรมพอจะมีราคาพิเศษหรือโปรโมชั่นให้สำหรับทางบริษัทไทยทราเวลเซ็นเตอร์ไหมคะ
มีค่ะ ทางโรงแรมมีโปรโมชั่นสำหรับบริษัททัวร์โดยเฉพาะค่ะ คือส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในราคาห้องพักทั้งหมด แต่จะไม่มีบริการสปาให้ฟรีค่ะ เพราะถ้าฟรีพนักงานสปาอาจจะไม่เพียงพอต่อคณะทัวร์ค่ะ
ทางเราสนใจค่ะแต่ถ้าราคาห้องต่างกันเกรงว่าลูกค้าทัวร์จะมีการเลือกห้องค่ะมีปัญหาในการเลือกห้องค่ะ
งั้นทางเราลดราคาห้องดีลักซ์ให้เท่ากับห้องซูพีเรียค่ะ แต่จะขอลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทางบริษัททัวร์โอเคไหมคะ
ทางเรายินดีรับข้อเสนอนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้ฝ่ายบัญชีชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม หากมีข้อสงสัยในเรื่องเงิน เราจะออกเอ่อใบเสนอราคาให้ทางทัวร์เลยนะคะ
ได้ค่ะ
งานจะไปเรียกฝ่ายการเงินมาที่ห้องรับรองให้หน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะเชิญนั่งเลยค่ะ
ผู้จัดการคะฝ่ายการเงินมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นฝ่ายการเงินทางโรงแรมนะคะ จะมาแจ้งรายละเอียดข้อเสนอค่ะ
อ่านี่เป็นสัญญานะคะ ราคาห้องจะอยู่ที่สามพันหกสิบแปดบาท เป็นเวลาสามวันจำนวนห้าสิบห้อง รวมราคาเป็นสี่แสนหกหมื่นบาทนะคะ จะมีห้อง Superior สามสิบห้องและห้อง Deluxe ยี่สิบห้องค่ะ อ่ามีส่วนลดสำหรับบริษัททัวร์อีกห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาสองหมื่นสามพันสิบบาทค่ะ ราคาหากส่วนลดเราก็จะเหลือสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอ่าตัวเลขถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวให้ฝ่ายการเงินเช็คอีกทีนะคะ
ยังไง
ราคา
มันก็โอเคเลยนะเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทัน
งั้นได้เลยค่ะ ทางโรงแรมขอเก็บค่ามัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เราขอสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ดีไหมคะเพราะว่าถ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเกรงว่าจะแพงไป
ทางพี่ว่าได้นะ
ขอเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปไหมสักสี่สิบก็แล้วกัน
ทางโรงแรมขอคิดค่ามัดจำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะคนละครึ่งทางทางเราลดราคาในส่วนค่าห้องให้แล้วค่ะทางทัวร์ว่าไงคะ
พี่ว่าได้นะ
งั้นได้เลยค่ะสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเคค่ะอ่าคิดเป็นเงินหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะคะสะดวกชำระค่ามัดจำเป็นเงินสดหรือว่าโอนคะ
สะดวกเป็นโอนค่ะ
ค่ะรอสักครู่นะคะทางโรงแรมทำใบเสนอราคามาให้ค่ะ
ค่ะ
พี่คะไปเสนอมา
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวยืนให้เลย ตัวเลขถูกต้องนะคะรบกวนอ่าลงชื่อด้วยค่ะ
เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะยินดีที่ได้ร่วมพันธมิตรนะคะ
ยินดีที่รู้จักค่ะ